จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ลูกสาวลาพามาเก็บเห็ดค่ะ เก็บเห็ดยูคาหรือเห็ดขมนะคะ นี่เลยค่ะ หลายค่ะพี่น้อง เยอะมากเลยค่ะ ดอกกำลังพอดีพอดีพี่น้อง ดอกกำลังสวยๆเลย โอ้ที่นี่ที่เอาได้นะพี่น้อง อยู่ในป่าพี่ดิพี่ อุ้ย หัวขาดพี่น้อง หัวขาดเบิด มันอ่อนคัก มันแบบว่ามันอ่อนมันอันนี้คักไหม พูดนะ ดูพี่น้อง งามคัก ย่างแห้งบ่ได้พี่น้องย่านเหยียบ เห็นบ่คะ พอดีก๊อบก๊อบก๊อบเลย เบียหน่อยก็เต็มเนี่ย ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาบาดนี้ลูกสาวหลามากรีดยางมากรีดยางเลยแว่มาเบิ่งพี่น้อง ที่ดอกหนึงอยู่ใน เงาไม้ก็ อยู่ในปันไดก็หมุนเอาอืม เดี๋ยวลูกสาวหลาขอตัดก่อนเนาะค่ะเนาะนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่เนาะ จ้าต่อกันเลยจ้าพี่น้องพี่ นี่นะพี่น้องมาดูมาเห็ดดู ดอกพอดีพอดี ช่ำนี้ก็เก็บแล้วพี่น้องผู้อื่นมาเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็เอาคือเก่า เฮาก็สิบ่ได้เพราะว่าเห็ดมันเพิ่งออกเนาะจ้ะเนาะนี่ เห็นบ่คะเต็มเลยค่ะนี่ พี่เต็มเลยเด้พี่น้องพี่ พี่น้ำมันนี่ แต่เห็ด ดอกงามๆเลย นางกุจูกิจีอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ดอกนี่ พอดีงาม เห็ดกำลังพอดีพอดีงามพี่น้อง เก็บเอาเลย เก็บกองไว้ก่อนลูกสาวหลานสิตัด ขา มาบ่ได้ตั้งใจอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้คิดว่าสิมาเก็บเห็ด ขาตั้งกล้องก็บ่พกมา สาวหลามากรีดยางก็เลยย่างลงมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พอดีเห็นเห็ดออกนู้พี่น้องคันเอาไว้ให้ใหญ่ก็สิเต็มตาพอดีละเหลือตาพุ่นละ แต่ว่าอันเอาไว้บ่ได้ เอาไว้คนอื่นก็มาเก็บก่อนเฮาคือเก่า ก็บ่ได้ไปเก็บไก่เด้อจ้ะเก็บอยู่หน้าหน้าเจ้าของแล้วก็เลยมาหน้าแม่ป่านี่อยู่หน้าเจ้าของ อยู่หน้าเจ้าของ เลยมาเบิ่งอยู่หน้าแม่ป่าอยู่ข้างกันนี่แหละจ้ะย่างมา ย่างมาเก็บอยู่ข้างกันนี่แหละนี่อู้ยพวกนี้แต่สะอ่อนพี่น้อง แกงคือสิป๊อดป๊อดป๊อดดีเนาะลูกสาวหลาว่า แกงคือสิแซ่บ อันซุ่มเข้าเจ้าไปเก็บแต่เช้าพี่น้องเข้าเจ้าได้เป็นถุงปุ๋ย เข้าเจ้าเอาถุงปุ๋ยไปใส่เลยมั้ง ฟังเว้า กันละลูกสาวหลาก็เลยย่างมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเห็นเข้าเจ้าว่าเข้าเจ้าได้หลาย ลูกสาวหลาเลยย่างมาเบิ่งพี่ดอกหนึ่งพี่น้อง งามงามดอก ดอกงามคัก อันนี้ก็สิปกไว้ ซุ่มนี่ก็สิปกไว้ เพื่อมันใหญ่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าค่ะมันถือกมือคนแล้วมันบ่ค่อยใหญ่เด้ หน่อยคักเฮาก็บ่เอาเนาะจ้ะ ปกไว้เดี๋ยวลูกสลาก็สิตัด ตัดขี้ดินออกก่อนเนาะจ้ะเนาะนี่
ที่เขาเก็บเห็ดมาแล้วนะคะเนาะนี่ลูกสาวหลาเลาะดินนี่เลาะเศษเศษดินอยู่ดินมันออกแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่เลาะเศษดินเราออกแล้วเดี๋ยวลูกสาวหลาก็เสียวลงต้มนะจ๊ะเนาะข้างหม้อน้ำเดือดๆเลยนะจ๊ะข้างหม้อพี่น้องน้ำเดือดๆสิเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดลงนะจ๊ะเนาะเห็ดนี่เขามาล้างพี่น้องเขาต้มก่อนเขาจะมาล้างมันสิงามเลยจ้ะล้างก็ง่ายจ้ะเขาต้มก่อนเขาจะมาล้างมันสิล้างง่ายน้ำน้ำเดือดๆแล้วเขาก็เอาลงเลยจ้ะต้มประมาณสิบห้าถึงสามสิบนาที เขาก็จะพอนะจ๊ะเนาะแล้วเขาก็จะเอาไปล้างเดี๋ยวมาเบิ่งตอนต่อไปนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเห็ดลงก่อนเนาะค่ะเนาะ
จ้ะเอาลงเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราเอาเห็ดลงเลยนะคะ เต็มคุเลยพี่น้อง เลยก็ดี เอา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  น้ำจะเดือดนะคะเอาลงเลยค่ะ อ้าวอย่าพี่น้องไปเก็บ ไปเก็บใส่ มันขึ้นมาแย่หมดหรือเปล่า เต็มหม้อรอพี่น้องเลย เต็มเลยจ้าเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะคะต้มไปเรื่อยๆเลยจ้ะสิบห้านาทีสิบนาทีสามสิบนาทีก็ได้จ้าต้มไป
เสร็จแล้วล้างเสร็จแล้ว พี่น้องเบิ่ง
บ่ได้ซื้อของหมู่เราเสียดายเดะ
พี่น้องเบิ่งงามงามมีแต่ดอก ขาวอลัวเลยพุ่นน่ะ เอาจะค้ำบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวมาแพ็คใส่ถุงเนาะจ้ะนี่ เดี๋ยวสิแพ็คใส่ถุง นี่พี่น้องมัดแล้วแล้ว
ฝนตกเลยมันได้ฮู้เด้อ นี่มันมีคน ก็ติดโผล่ใส่
โล โลครึ่ง ถุงละครึ่งโล ถุงละครึ่งโล